แจ็คซื้อมาสองตัวน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมหั่นชิ้นมาเรียบร้อยแล้วครับใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยใช้มือขยำคลุกเคล้าแล้วก็เปิดน้ำล้างจนกว่าน้ำจะใสนะครับ ล้างเสร็จนำปลาไปลวกในน้ำร้อนแจ็คตั้งน้ำไว้รอแล้วครับน้ำเดือดๆแบบนี้เลยนะนำปลาลงไปลวก สามถึงห้า วินาทีผิวของปลาจะเป็นสีขาวขุ่นขึ้นมาแบบนี้วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆนะครับสำหรับการล้างคาวปลาดุกข้อควรระวังอย่าลวกนานเกินไปนะครับเดี๋ยวหนังของปลาจะเละใครที่ไม่ชอบกลิ่นคาวของปลาดุกเนี่ยเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยครับวิธีล้างก็ง่ายๆเลยครับเปิดน้ำแรงๆเพื่อนๆจะเห็นหนังปลาจะเป็นฟิล์มสีขาวขุ่นแบบนี้เปิดน้ำล้างฟิล์มขาวขุ่นแบบนี้ออกให้หมดเนื้อปลาจะไร้กลิ่นคาวเลยครับเป็นวิธีที่ง่ายได้ผลดีมากๆทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้เวลาเพื่อนๆต้มปลาฟิล์มขาวขุ่นอันนี้จะลอยอยู่ในน้ำเลยนะแต่ถ้าทำวิธีนี้หนังปลาจะขาวใสแบบนี้ครับไร้เมือกไร้กลิ่นคาวถือว่าเป็นวิธีที่ดีมากๆไปทำตามกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่หรือจะลวกแบบทั้งตัวก็ทำได้หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเนี่ยนำไปวางพักให้สะเด็ดน้ำรอไว้ก่อนนะครับ